นะคะ Millionaire Castle สำนักงานใหญ่ของเรานะคะ วันนี้ก็ตั้งใจเดินทางมาที่นี่นะคะ เพื่ออรอทีมงานนะคะ ที่นัดหมายคนใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะว่าที่นี่เนาะนอกจากจะเป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทแล้วนะคะ ที่นี่ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ คนเก่าๆนะคะ ก็เดินทางเข้ามาเพื่ออะไรคะ รับพลังและรอที่จะส่งต่อพลังนี้ให้กับคนที่มารับโอกาสจากเรา และโค้ชเปิ้ลเองมาที่นี่นะคะ คือวันที่เราได้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ จากโค้ชครูผู้ประสบความสำเร็จนะคะที่มา standby ทุกวัน ตอนนี้ที่นี่นะคะ ก็มีท่านประธานนะคะ ดรสรวัตรไพศาลสรวัตรมีบอสของบริษัทฮีโร่ด้วยนะคะ ที่นั่งอยู่ที่นี่กับเรา แล้วก็มีโค้ชบลูไดมอนด์นะคะคนแรกของบริษัทนั่นก็คือโค้ชจัมโบ้วัสวัตเมธาพิทยาพรแล้วก็ผู้นำของเราอีกหลายๆคนนะคะ ที่มา standby เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะวันนี้ค่ะ เราไม่รู้เลยว่าบริษัทของเราเนี่ยมันเติบโตไปขนาดไหน ทุกๆวันค่ะ จะมีทีมงานที่พาคนใหม่ๆ ที่มองหาโอกาสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการที่จะมาประหยัดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต รวมถึงคนที่เขาเป็นผู้ประกอบการ เป็นเจ้าของสินค้าบริการค่ะ ที่เขารู้ว่า Top Up to Rich ที่นี่เป็นแพลตฟอร์มที่รวม Big Data ช่องทางที่เขาจะมาเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย นี่คือโอกาสในการสร้างรายได้และกระจายสินค้า หรือแม้แต่คนที่กำลังมองหากระเป๋าที่สอง กระเป๋าที่สาม ในการสร้างตังค์อีกหนึ่งช่องทาง อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส สามารถให้กับผู้แสวงหาโอกาสหรือนักล่าฝันทุกคน ที่นี่ค่ะ เป็นจุดศูนย์กลาง อย่างที่เรารู้กันดีว่า ไอ ที เอส คือ Digital Ecosystem ในห้องนี้มีหุ้นส่วนลิขสิทธิ์ทั้งหมดแล้วเนาะโค้ชเปิ้ลก็ขออนุญาตแบ่งปันว่าวันนี้ค่ะ เราจะต้องเริ่มต้น ทุกๆเช้านะคะ ที่เราตื่นมาเจอพระอาทิตย์ขึ้น มันคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะโค้ชเปิ้ลเองก็เช่นเดียวกันทำตัวเองให้เป็นคนใหม่ แล้วคนใหม่จะเป็นยังไงคะ คนใหม่จะตื่นเต้น ตื่นเต้นกับข้อมูลที่เรารู้ แล้วอยากจะออกไปส่งต่อให้กับผู้คนอีกเยอะแยะมากมาย ที่เขายังไม่รู้จักกับโอกาสนี้ คนใหม่จะมีความเชื่อมั่น กับสิ่งที่เราได้มารู้ มาเห็น มาสัมผัส และได้เรียนรู้ คนใหม่จะไม่เหมือนคนเก่าหลายคนที่บางทีตกหลุมสบายค่ะ ติดอยู่ใน comfort zone อาจจะอยู่ที่ตำแหน่งความสำเร็จแล้ว เคยไปท่องเที่ยวแล้ว เคยฟังแผนแล้ว ก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ ก็เคยเรียนรู้แล้ว อ๋อ ก็เคยฟังแล้ว แต่ถ้าเรารู้สึกถึงความตื่นเต้นในวันแรก ที่เราเข้ามาใน Top Up to Rich ค่ะ เราประทับใจอะไรค่ะ เราจะต้องตื่นเต้นแบบนั้นเลย เพื่อให้เรามีพลังค่ะ ในการที่จะออกไปส่งต่อให้กับผู้คนใหม่ๆ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรารู้หมดแล้ว เรากลายเป็นน้ำเต็มแก้วแล้ว เราจะไม่รับข้อมูลใหม่ๆอีกเลย และเราก็ไม่รู้ว่าจะไปพูดอะไรกับคนข้างนอก อย่าบอก อย่า อย่าพูดว่าจะออกไปคุยอะไรกับคนข้างนอกเลยค่ะ บางคนไม่คิดที่จะวางแผน วันนี้ธุรกิจของเรานะคะ อยากรวยต้องคุยกับคน อยากจนหรืออยู่เหมือนเดิมไม่ต้องคุยกับใครค่ะ เพราะธุรกิจของเรามันคือธุรกิจในการแบ่งปันโอกาส สิ่งที่เราขายมันคือโอกาสค่ะทุกคน ไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้า ไม่ใช่ซิมโทรศัพท์มือถือ ไม่ใช่ปั๊มน้ำมัน ไม่ใช่ อี เอ็ม ที หรืออะไรทั้งสิ้นเลย แต่สิ่งที่เราขายวันนี้มันคือโครงการใช่ไหม มันคือโปรเจกต์ ทำยังไงให้ผู้คนเข้าใจว่าสิ่งที่เราออกไปบอกต่อมันยิ่งใหญ่กว่าการที่คุณเคยรู้จักว่าวันนี้ network มันคือการที่ต้องตื้อง้อขอขาย แต่วันนี้ Top Up to Rich ค่ะ แตกต่าง สวนกระแส นำเทรน และไม่มีคู่แข่ง ตอนนี้เรารู้สึกแบบนั้นหรือยังคะ ถ้ายัง อะไรล่ะที่ยังทำให้เราไม่ชัดเจน เพราะถ้าเราไม่ชัดเจนกับความเป็นเจ้าของหรือ ซี อี โอ ให้กลับไปฟังคลิปวิดีโอใน อ่ะเดี๋ยวก็เปิ้ลแชร์ลิงก์ให้นะคะ โค้ชซูเจิน วิรุณวรรณาธนสุภพิษ เอมรอน นางฟ้า ออนไลน์ของเราพูดไว้ได้ยอดเยี่ยมมากๆ และเข้าใจง่ายชัดเจนมากๆค่ะ กับหัวใจ ซี อี โอ ที่ท่านได้แบ่งปันไว้ในห้องสร้างไดมอนด์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะคะ เราจะเข้าใจเลยค่ะว่าวันนี้กับการลงทุนครั้งเดียว แล้วคุณได้เป็นเจ้าของกิจการ คุณได้เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม และคุณได้ครอบครองเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ โดยที่คุณได้สินทรัพย์มูลค่าหลักหมื่นล้าน แต่คุณลงทุนแค่หมื่นบาท แล้วมันครั้งเดียวอ่ะ ตลอดไปไม่ใช่ตลอดชีวิต นี่คือความคุ้มค่าแรก บางคน <coughs> อาจจะลงทะเบียนมาด้วยเงินแค่หลักพันด้วยไซส์เล็ก เลยรู้สึกว่าไม่เห็นค่าหรือเปล่า จริงไหม แต่มันไม่ใช่ประเด็นในการที่เราจะเติบโตเนาะ เพราะวันนี้ทุกไซส์ธุรกิจที่ท่านประธานสร้างขึ้นมา เพื่อให้เหมาะสมกับศักยภาพของแต่ละคนที่มีไม่เท่ากัน แต่วันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในไซส์อะไรก็ตามแต่ คุณคือเจ้าของร่วมกันกับท่านประธาน วันนี้คุณอยากจะมีรายได้วันละห้าพันเดือนละแสนห้า คุณต้องทำอย่างไรล่ะคะ คุณต้องออกไปตอกบัตรเช้า ตอกบัตรเย็น ยี่สิบหกวันถึงจะรับเงินวันเดียวไหม สามสิบวันหยุดแค่สี่วัน บางคนวันหยุดก็ไม่ได้หยุดด้วยซ้ำไปขึ้นเวรทำ โอ ที จริงไหมคะ แต่วันนี้ธุรกิจของเรามันง่ายจนบางคน รู้สึกว่ามันไม่มีใครมาบอกอะ่ะ เหมือนเราติดว่ามันต้องมีคนมาบอกให้ทำหนึ่ง ทำสอง ทำสาม ทำสี่ แล้วคุณจะมีรายได้ แต่พอเราให้เรียน ก็บอกว่าไม่มีเวลา เพราะฉะนั้นวันนี้ ทุกอย่างค่ะ มันคือข้ออ้างทั้งหมด ความสำเร็จที่นี่เนาะ จริงๆ เมื่อเช้าโค้ชทรัพย์ก็พูดไปในห้อง ซี อี โอ ใช่ไหมคะ ว่าจริงๆ หลักแสนเนี่ยแค่แค่คืนทุนใช่ไหม หลักแสนแค่แค่คืนทุน จริงๆ เราต้องมีรายได้หลักล้าน เพราะธุรกิจของเรามันมีมูลค่ามากกว่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น
เขาไม่มีแล้ว
ในฐานะที่เราเป็น ซี อี โอ เป็นเจ้าของกิจการ ท่านประธานเองค่ะ มี Top Up to Rich อยู่ในทุกลมหายใจ แม้ในขณะที่โค้ชเปิ้ลนั่งพูดอยู่ตรงนี้ ท่านก็กำลังปรึกษาหารือกับระดับบริหารโค้ชจัมโบ้ แล้วก็หุ้นส่วน Hero Innovation โค้ชเปิ้ลเชื่อว่าน่าจะมีโครงการใหม่ๆ มาให้เราได้ออกไปแบ่งปันผู้คนได้อีกอย่างแน่นอน และนะคะข่าวดีนะคะ มาแล้วรอฟังจากปากของท่านประธานว่าวันไหนท่านจะประกาศ แต่บอกเลยนะคะว่าตื่นเต้นมากๆ และคนที่ทนให้พอรอให้ได้ coming soon ค่ะทุกคน โค้ชเปิ้ลอดใจไม่ได้ที่จะบอกแล้วนะคะ แต่บอกไม่ได้ค่ะ อุบไว้ก่อนนะทุกคน แต่บอกเลยว่ามันยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาอย่างแน่นอน โอ๊ยพูดเลยยังขนลุกนะทุกคนนะ วันนี้โชคดีมากๆ ตัดสินใจได้ถูกต้อง ตอนแรกก็เปิ้ลจะไม่เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้ พอวันจันทร์เนี่ย อ่ากะว่าจะเป็นวันพักหนึ่งวันออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะไม่เดินทาง แต่วันนี้รู้สึกว่ามันยังไงต้องมาวันพระอย่างน้อยมารำถวายพ่อปู่แม่ย่า แต่เมื่อมาถึงค่ะก็เจอกับท่านประธานทั้งสองท่าน แล้วก็ได้รับข่าวดีแต่เช้าเลย แต่ต้องขออภัยทุกคนนะนี่ยั่วให้อยากนะ <laughs> ยั่วให้อยาก แต่บอกเลยนะคะทุกคนว่าเป็นข่าวดีจริงๆเป็นข่าวดีของทุกๆคนเลยนะคะแต่อุบไว้ก่อนนะคะทุกคนจะได้รู้พร้อมๆกันจากปากท่านประธานอย่างแน่นอน coming soon นะคะ coming soon เนาะแต่ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะวันนี้ก็อ่า ฝากให้ทุกคนนะคะ ทนให้พอรอให้ได้แล้วเดินหน้าต่อค่ะ กับความเป็น ซี อี โอ ความเป็นเจ้าของกิจการ และธุรกิจของเรายิ่งใหญ่ระดับโลกอย่างแน่นอน ไม่ต้องรอชาติหน้าเรารวยกันชาตินี้ แค่คุณมุ่งมั่น มุ่งมั่นด้วยความเชื่อความศรัทธา และอย่าเรียนอย่างเดียวนะคะ ลงมือทำค่ะ เรียนรู้ควบคู่กับลงมือทำความสำเร็จจะเป็นของคุณอย่างแน่นอน ใครไม่ทำเราทำค่ะทุกคน ความสำเร็จใครๆก็พูดได้ นะ แต่จะมีใครสักกี่คนที่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วออกไปลงมือทำให้ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นกับตัวเอง เอาจริงปะล่ะนะคะ <laughs> เอาจริงปะล่ะนะคะ โอเคไหมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องแข่งกับใครค่ะแข่งกับหัวใจตัวเอง และแข่งกับคุณในเมื่อวานเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วพบกัน ที่ความสำเร็จสูงสุดคราวไดมอนด์นะคะขอบคุณค่ะขอขึ้นไมค์ให้กับโค้ชครู